เฮ้ยอยากได้สีขาว
ทุกคนวันนี้เราก็มาลาวกันนะครับ ก็มากันครบเลย รอบนี้ 15 คนก็คือมีงานครบรอบโรงพยาบาลที่ลาวเกษมราษฎร์เวียงจันทน์นะครับ ครบรอบ 3 ปีแล้ว ก็น้องเขามาช่วยงานเราก็เห็นเขาอยากได้สร้อย ที่มันเป็นของบูการี เป็นกลมๆอะครับ ก็เลยว่าเดี๋ยว จะไปหามาให้เขาแล้วเดี๋ยวไปดูกันนะครับ แล้วเราก็มาถึง
อันนี้งานอะไรอ่ะพี่พีท
ที่
ไม่จุ๋มมีถ้วยเล็กอีกปะ
โรงพยาบาลแล้ว หนุกไหมคะ
เคยอยากกินอ่ะ
หนุกไหมคะ
ไม่ได้ทำอะไรเลย หนุกอะไรอะคะ คิวฮะ
ทำอะไรอยู่อ่ะ
สนุกออก
บุ๋ม
อุ้ย
ไม่ใช่บุ๋ม
เอ้ย
อารมณ์ดีเลยสนุกแล้วเหรอ
เอ้ยสนุกอ่ะ ของเปล่า
กองเปล่าใช่แล้ว
ชักตัวมางานเหรอ
ไม่เป็นเด็กดีไง
Everybody asks.